สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ตีลังกา reaction นะฮะ กับผมดีมจากตีลังกาดูหนังนะฮะ วันนี้เราจะมา reaction ตัวอย่างของอะไรฮะ ให้เดาฮะ แน่นอนนะรู้อยู่แล้ว Spider-Man Homecoming นะฮะ ตัวอย่างใหม่ล่าสุดนะ แต่ว่าบอกก่อนนะ เห็นเห็นหลายคนบอกว่านี่มันคือตัวอย่างที่ spoil มากนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูผมแนะนำว่า skip ข้ามไปเลยนะครับ เราดูหนังทีเดียวดีกว่านะครับ แล้วก็ตัวที่ผมจะ reaction เนี่ย เป็นตัวที่เป็น international นะ หมายถึงตัวนอกประเทศนะครับ เป็นตัวที่ Sony Picture Thailand อ่า เป็นคนที่โพสต์ไว้นะครับ ไม่ใช่ตัวที่ในอเมริกานะครับ เขาบอกตัวนี้ดีกว่าตัวอเมริกานะฮะ ก็ลองมาดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะกับ Spider-Man Homecoming อ่ะ เดี๋ยวจอขึ้นก่อนนะ ไป
There's Captain America. There's Iron Man. Whoa, look at that new guy. Who's that? Underoos! That's my cue. I gotta go. I just had a fight with Captain America and I stole his shield and I threw it at him. And
โอเคนะนี่
the hell, he's big now. I gotta go. It was the most amazing thing that's ever happened. So Mister Stark was like, hey, Underoos! And I just sort of flipped in. Hey, just a second. Coming.
We have thin walls here.
<laughs> โอเค
The rich and the powerful, they don't care about us.
โอเค นะ
We have to pick up after them. We have to eat their table scraps.
These alien bastards are tough. You gotta use the stuff they use. The world's changing.
It's time we change too.
ก็โอเคนะ
What, next mission? We'll call you. Think of a little more mentoring. Could be a real asset to the team. I'm gonna hug and grab the door for you. All right, good. Good luck out there.
Someone is collecting stuff from Avengers battles and building these crazy weapons. This is my chance to prove myself.
อืม มันจะโชว์ทำไมวะเนี่ย
What if somebody had died tonight? Different story, right? Because that's on you. I wanted you to be better.
Eight years without any trouble from those bozos up in Stark Tower. And this old bastard in red tights shows up. And he thinks he can tear down everything I built.
I've got a plane full of brand new Avengers weaponry to load up.
We're gonna put them out of business. We're gonna take everything they got.
You're not gonna stop me.
ผมก็โอเคนะ ก็ไม่ได้เลวร้ายนะ ผมไม่รู้สึกมันเลวร้ายนะ ผมรู้สึกมันโอเคนะ หรือยังไงฮะ รู้สึกยังไงกัน เฮ้ยทำไมผมรู้สึกมันโอเควะ <laughs> ก็โอเคนะ โอเครู้เรารู้เรื่องมากกว่าเดิมหน่อย เรารู้เรื่องว่าโอเคทำไมต้องไปแย่งไอ้ยานกันนั้นด้วยกัน แต่ว่าโดยรวมผมว่าก็โอเคนะ ก็สนุกดีนะ ผมหรือว่าตัว หรือว่าตัวธรรมดามันหนักกว่านี้ แต่โดยรวมผมก็โอเคนะ คือในแง่ที่ว่าอย่างอย่างที่เราอยากให้มันแนะนำมากๆการเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ย อันนี้อาจจะไม่ถึง แต่ว่าในแง่ของการเล่าเรื่องฉากแอคชั่น ผมรู้สึกว่าดีกว่าตัวที่สองนะ ดีกว่าตัวที่สองมากๆ ตัวนี้นะ ผมรู้สึกว่าตัวนี้ ลงตัวมากกว่า อาจจะโชว์น้อยกว่าแต่ลงตัวมากกว่า เราเข้าใจว่าเฮ้ยตัวร้ายมันต้องการทำอะไร แต่ว่าเรายังงงอยู่ว่ามันมันจะมันหลบซ่อนตัวแล้วมันต้องการจะไปสร้างอะไรของมันหรือเปล่านะ ก็ นี่คือทั้งหมดนะฮะของตีลังกา reaction นะ ชอบไม่ชอบยังไงบอกกันได้ วันนี้ผมดีมจากตีลังกาดูหนังไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย